เราชาวราศีสิงห์ทั้งหลายขอเชิญทุกท่าน มาฟังดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ หลังที่ดาวพระราหูนั้นย้ายจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใด ดังนั้นการโยกย้ายของดาวพระราหูนั้น ก็มีความสำคัญอย่างมาก เรามาดูกันซิว่า จะส่งผลอะไรกับชาวราศีสิงห์ ดาวพระราหูนั่นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าการเรือนวินาศของเราชาวราศีสิงห์ ในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมนี้ จะเป็นการที่ดาวพระราหูนั้นโคจรโยกย้าย ออกจากราศีเมษ และจะเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ของเรานั่นเอง เราชาวราศีสิงห์ต้องคอยระมัดระวังเพราะว่าดาวพระราหูนั้นเข้ามาทับลัคนาราศีของเรา อาจจะทำให้เราต้องสูญเสียอะไร บางอย่างก็เป็นได้ หรือว่าเราอาจจะต้องสูญเสียทรัพย์สินหรือของที่เราหวงแหน บางท่านที่ทำงานก็อาจจะมีคำสั่งโดน โยกย้ายหรือถูกพักงาน นี่แหละเป็นอิทธิฤทธิ์ของดาวพระราหู ที่มาอยู่ในลัคนาราศีของเรา บางท่านเปิดกิจการค้าขาย ไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ ก็ขายไม่ค่อยดี หรือว่าขายไม่ค่อยคล่อง สำหรับในด้านการเงินนั้นบางทีก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ก็ผมเองก็ขอแนะนำให้ท่าน ในช่วงนี้โปรดจงประหยัดกันเอาไว้บ้าง ช่วงนี้ถ้าเราไปติดต่ออะไรกับใคร ก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไรนักเราอาจจะได้ พบกับคำว่าให้เรารอไปก่อน ในด้านการลงทุนในช่วงนี้ก็น่าเป็นห่วง เราอาจจะโดนเขาหลอกหรืออาจจะขาดทุน ไม่ว่าจะไปเปิดกิจการค้าขายหรือว่า จะขายออนไลน์ก็แล้วแต่ เราก็จะขาดทุนอยู่เสมอ เราชาวราศีลัคนาราศีสิงห์นั้น ก็ต้องคอยระมัดระวังเพราะว่าดาวพระราหูนั้นยังอยู่ในราศีของเรา คำว่า ดาวพระราหูนั้น เขาก็คือเงา ไม่ใช่ดาว แต่ชาวโหราศาสตร์นั้นก็เรียกเขาว่า ดาวพระราหู ดาวพระราหูนี้ถ้าไปทับลัคนาราศีใดเข้า ราศีนั้นก็จะตกอับ มัวหมอง ไม่ผ่องไม่ใส ดาวพระราหูนี้ถ้าร้ายก็ร้ายสุดๆเราเรียกกันว่าดาวที่โลภหลง เขาอยู่ในธาตุของลม แต่ถ้าดีก็ ดี มีดีอยู่บ้างถ้า ดีก็จะส่งผลดีกับชาวราศีของเรานั่นเอง พูดถึงความดีของดาวพระราหูนั้น ในด้านการงานก็จะมีเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องรองาน บางท่านก็จะได้งานใหม่ๆเข้ามา บางท่านรอคอยหรือ ไปสมัครงานอะไรไว้ก็จะได้ กันในช่วงนี้ สำหรับในด้านการเงินในช่วงนี้ดาวพระราหูนั้นก็จะส่งผลดี นั่นจะมีเงิน เข้ามาหาคุณหลายช่องทาง ถ้าท่านลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะได้ กำไรเป็นกอบเป็นกำ จะทำอะไรก็จะมีเงินมีทองเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ สำหรับในช่วงนี้ถ้าท่านจะทำอะไรก็ให้รีบทำ ท่านจะได้ รับทรัพย์ จับอย่างลูกเดียว ก็ถือว่าดาวพระราหูนั้นเปิดทางเรียกทรัพย์ให้คุณแล้ว สำหรับในด้านโชคลาภก็พอมีบ้างแต่ยังเป็นลาภก้อนเล็กๆก็พอมีบ้างสำหรับในด้านความรักของท่าน ที่ยังเป็นโสดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวในช่วงนี้ อาจจะมีการพบปะพูดคุยกันบ้าง หรืออาจจะดูใจกันไปก่อน ถ้าคน ที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ คอยระมัดระวัง อาจจะ มีคนคอยมาพูดจาให้เราเข้าใจผิดกันก็ได้ ให้คอยระวังไว้ สำหรับในด้านเคราะห์ในช่วงนี้ดาวพระราหูนั้นยังอยู่ ในราศีของเราอยู่นั้น ชาวราศีสิงห์นั้นก็จะ คอยระวังเป็นส่วนใหญ่จะไปทางไหนก็ต้องคอยระมัดระวัง ทำอะไรก็อย่าประมาทถ้ามีเวลาในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่าน ทำบุญทำทานใส่บาตรพระ ให้ทานกับผู้ยากไร้ ก่อนนอนก็สวดมนต์ ขอพร จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน สำหรับท่านที่อยู่ในราศีสิงห์ ท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้น จงมีความสุขทุกท่าน ท่านฟังคลิปนี้แล้วสำหรับท่านที่เข้ามาฟังกันใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่ๆก็จะได้มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ